สนับสนุนโดย
กลับมาคุยกันต่อนะครับท่านผู้ชมครับต้องถามพี่ปอนต่อละแหมไม่น่าเชื่อนะจากฝนตกครั้งนั้นเนี่ยทำให้ไอหัวมันที่เราขุดออกมาวางไว้ที่ร้านมีคนอยากที่จะใช้ผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรเหมือนกับที่เราเคยใช้ที่ใช้อยู่นี่คือเจอมิเนตใช่ไหมครับและพี่ปอนก็ไปบอกเขาบอกว่าถ้าอยากใช้ก็เอาบัตรประชาชนมาเขาให้ไหมฮะ
ค่ะ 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 อืม ค่ะ เขาก็อยากใช้อาจารย์เขาก็เอามา
ครับ
ถ้าไม่เอาบัตรประชาชนมามันก็ซื้อไม่ได้
อ๋อชวนเขาสมัครไปเลย
ค่ะ
สมัครไปเลยเขาก็
คือไม่รู้ว่าตัวเองชวนเราอาจารย์
อืม
คือบอกว่ามันถ้าไม่เอาบัตรประชาชนมามันซื้อไม่ได้
อ๋อ
มันต้องมีรหัสหมายเลขคอบัตรอย่างนี้ค่ะอาจารย์
ครับครับเขาก็ให้มา
ค่ะ ค่ะ
แปลว่าธุรกิจเริ่มเกิดโดยที่เราไม่รู้ตัวนะครับเราก็แนะนำเขาไป
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทีนี้มาเริ่มทำธุรกิจกิฟฟารีนเนี่ยจริงๆจังๆได้ยังไงฮะเพราะดูเหมือนจุดเริ่มต้นทำแบบไม่รู้ด้วยซ้ำ
ค่ะ
ทำแบบแนะนำไปเรื่อยเขาเห็นเราใช้ดีก็แนะนำไปแต่ไอความจริงจังความอยากเรียนรู้ในธุรกิจอยากประสบความสำเร็จในธุรกิจเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไง
ค่ะ ค่ะอาจารย์ทีนี้ คนนั้นก็เอาบัตรมาให้คนนี้ก็บัตรมาให้ค่ะอาจารย์แล้วเขาก็ให้เงินมาด้วยมาซื้อปุ๋ยค่ะอาจารย์คนละ2,000
อืม
3,000บางคนก็7,000ก็มีอาจารย์
โอ้โห
เพราะว่า
เราก็
ไร่เขาเยอะ
นี่ขนาด ไม่ได้ทำอะไรมากมายนะครับ
ค่ะ คือไร่เขาเยอะค่ะอาจารย์คือ เจอร์มิเนตนี่ขวดใหญ่มัน400กว่าบาทอาจารย์บางคนก็เอา4ขวดบางคนก็มีปุ๋ยด้วยเงี้ยอาจารย์
ครับ ครับ
ทีนี้เป็น silver โดยไม่รู้สึกตัวอาจารย์
ครับ
พอตอนเย็นคุณบุญมีก็มากับแม่ทีมที่ติดตัวฉันก็ลงมาบอกว่า คุณคำปอนคุณ ขอแสดงความยินดีกับ silver ป้ายแดงนะ
ครับ
ฉันก็ไม่รู้ว่าอะไรมันเป็น silver ฉันก็ไม่รู้เขาก็เอาเงินมาให้อาจารย์เอาเงินค่าคอมมิชชั่นมาให้
ครับ
วันนั้นน่ะ700กว่าบาทค่ะอาจารย์
ครับ
ทีนี้ ฉันก็ว่าเอ้า silver มันได้เงินเอ้าพูดต่อไปฉันก็คิดอย่างนี้ค่ะอาจารย์ก็พูดไปค่ะ
อ่า ถ้าได้ตังค์ก็พูดต่อไป
ค่ะทีนี้เขาก็บอกว่าเจ้าสิเว้าจังไดก็ตาม เจ้าสิเว้าให้ตายเว้าอยู่บ้านมันก็ไม่สามารถเจริญเติบโตคือทางธุรกิจนะอาจารย์เฮาต้องมีข้อมูลแม่ทีมบอกค่ะ
ครับ อืม
ไปเรียนรู้ที่ศูนย์กาฬสินธุ์ที่ศูนย์กิฟฟารีนกาฬสินธุ์
ครับ
ฉันก็ให้ลูกชายพาไปคือเขาบอกว่ามีวันเสาร์กับวันพุธฉันก็เลยให้ลูกชายพาไปโอ้ตอนแรกแม่ทีมบอกว่าข่อยจะเอารถมาหับเจ้า มาไปน้ำข่อยวันเสาร์ลูกให้ลูกเจ้าขายของเฝ้าร้านให้เจ้าไป
ครับ
ทีนี้ ฉันก็บอกว่าฉันยุ่งอยู่แล้วไม่ต้องมารับหรอกคือฉันจะไปอยู่แต่ไม่ได้ปฏิเสธว่าจะไม่ไปนะอาจารย์แต่ก็จะไปอยู่แต่บอกว่าให้มารับครั้งเดียวนะอย่ามารับอีกนะอาจารย์
อืม
อย่ามารับอีกคือฉันไม่ไปนะฉันให้มารับครั้งเดียวมันก็จริงอย่างที่
ครับ
ครั้งเดียวจริงๆอาจารย์ไปครั้งเดียวแล้วก็ไม่ให้เขามารับอีกเลยตั้งแต่บัดนั้นจนถึงบัดนี้อาจารย์
ที่ไปครั้งเดียวแล้วบอกว่าไม่ต้องให้มารับอีกเนี่ยมันหมายความว่าจะไม่ไปอีก
ค่ะ ค่ะจะไม่ไป
ครับ
แต่พอไปเจอที่ประชุม
ครับ
มันไม่รู้เป็นอะไรอาจารย์มันจะเป็นอัตโนมัติของมันเราติดที่ประชุมอาจารย์
ครับ
ถ้าวันไหนเราไม่ได้ไปนี่โอ้ยเก้าอี้ตัวนั้นไม่มีใครนั่งอาจารย์ ไม่มีใครนั่ง
<laughs> ทำไมกลายเป็นคนชอบห้องประชุมขึ้นมาได้เพราะว่าเรื่องเนี้ยคนอื่นๆเขากลัว
ไม่รู้อาจารย์
โอ้ยไม่อยากไปประชุมขี้เกียจไปประชุมขี้เกียจฟังโอ้ยเสียเวลาอยู่บ้านดีกว่าแต่พี่ปอนบอกว่าพอไปแล้วกลายเป็นคนติดที่ประชุมไปเลยเพราะอะไรฮะเล่าให้ฟังได้ไหม
อืม ค่ะ ติดที่ประชุมอาจารย์ มันได้ความรู้อาจารย์
ครับ
มันได้ความรู้มันเหมือนเราได้เป็นนักเรียนอีกครั้งหนึ่ง
อืม
ที่เราเคยอยากเรียนหนังสือแต่เราไม่ได้เป็นนักเรียนนักศึกษาอย่างเงี้ยอาจารย์
ครับ
ไปเจอเขาสาธิตสินค้ามันใช่
ครับ
เพราะว่าเราอยากเป็นคุณหมออยากเป็นคุณครูอยู่แล้วเราอยากมีความรู้มันน่ะเหมือนได้เป็นนักศึกษาแพทย์ไหมอาจารย์
อ่า อ๋อ
ได้เรียนเคมีได้เรียน ทิงเจอไอโอดีนพอเรามันไปเจอกันกับแป้งมันมันจะกลายเป็นสีน้ำเงินหรือสีดำนี่เราชอบแบบนี้ไหมอาจารย์
อ่า ครับครับ
ค่ะ
โอ้เหมือนเราเป็นนักเรียนอีกครั้งหนึ่งเราเลยสนุก
ทีนี้ ค่ะ ค่ะมันเลยสนุก
มองที่ประชุมเป็นเรื่องสนุกไปเลย
ค่ะ ถ้าวันพุธไม่ได้มาลูกไปโรงเรียนหมดไม่มีใครขับรถมาให้
ครับ
รถมันมีแต่มันมาไม่ได้อาจารย์
ครับ
เราก็ขี่มอเตอร์ไซค์ปิดร้านเลยปิดร้านแล้วก็ที่แฟนไปโรงเรียนเขาไม่รู้แล้วก็ปิดร้านแล้วก็ แอบมาอาจารย์
ครับ
แอบมาเอามาไว้กับลูกชายที่ทำงานอยู่
ครับ
ตัวอำเภออาจารย์
ครับ
มันจะมีปั๊มน้ำมันอยู่ที่ อะไรล่ะเขาเรียกธกส.สหกรณ์อาจารย์
อืม
เขาเป็นลูกชายเป็นสินเชื่อ
ครับ
โบกรถให้แม่หน่อยนะใครเข้ามาเติมน้ำมันตรงนี้แม่จะไปรถขอบคุณ
ครับ
เพราะว่าเขาไม่เอาตังค์กับเราอาจารย์ก็เลยเรียกรถขอบคุณไป
ครับ อ๋อ
ค่ะ
รถขอบคุณ
ค่ะรถขอบคุณไปถึงห้องประชุมจนได้
ครับ
ค่ะหาวิธีไปจนได้อาจารย์
ครับ
ค่ะ
แล้วไปเนี่ยเห็นพี่บอกว่าพอมาทำธุรกิจกิฟฟารีนเหมือนเราได้เรียนในมหาวิทยาลัยเหมือนได้ปริญญา
ค่ะ ค่ะ
ยังไงฮะ
ก็เป็นโกสตาเราก็ได้ปริญญาใบแรกอาจารย์
ครับ
คือฉันคิดไปเองค่ะคิดหรือมันจะถูกหรือจะผิดก็ไม่รู้ค่ะ
ทำให้ตัวเองสนุก ครับ
ค่ะ ปริญญาใบแรกก็คือโกสตาใบที่สองก็คือเงิน 60,000 ถ้าไม่เป็นนักเรียนที่ดีมันจะไม่ได้เงิน 60,000 เนี่ยอาจารย์
อืม
ถ้าเราไม่ไปเรียนบ่อยๆบ่อยๆมันจะ ไม่ได้เงิน 60,000 มันไม่รู้ทิศทางจะไป
ครับ ครับ
ค่ะทีนี้ ใบที่สองใบที่สามก็คือเป็นพาราไดซ์ใบที่สี่ก็ไปเมืองนอกอาจารย์อันนี้มันจะขายตัวเอง
อืม
ทั้งปีทั้งชาติอาจารย์
ครับ
ค่ะ
เราก็เลยรู้สึกเหมือนเราได้ปริญญามาเรื่อยๆเลย
ค่ะเป็นนักเรียนทุนค่ะอาจารย์
เป็นไงฮะนักเรียนทุน
มันเหมือนเราเป็นนักเรียนทุนในระหว่างทางก็มีเงินอยู่อาจารย์มีเงินค่าหน่วยกิตค่าอะไรอย่างเงี้ยอาจารย์เราคิดแบบนั้นค่ะ
ครับมันเลยทำให้เรารู้สึกว่าทำงานโดยไม่เครียดแล้วก็ไม่กดดัน
ค่ะมีความสุข ค่ะ
ทีนี้วิธีการทำงานนะเราเริ่มต้นจากผลิตภัณฑ์เกษตร
ค่ะ
แต่เอาเข้าจริงๆแล้วตอนพี่ปอนไปแนะนำสินค้า
ค่ะ
ไปขยายงานไปสร้างทีมพี่ปอนมีเทคนิคมีวิธีการทำงานทำกิฟฟารีนเนี่ยพี่ปอนทำยังไงฮะ
ก็
เกิดมีคนเขาอยากประสบความสำเร็จบ้างพี่ปอนทำยังไง
เขาคือตอนนั้นมันมี
แนะ
คือเขาบอกว่าให้ไปเข้าระบบก่อนอาจารย์
นำคน ครับครับ
ค่ะถ้าเรียนอยู่ศูนย์กาฬสินธุ์เรานี่ มันจะเทียบก็เหมือนมัธยม
อืม
ค่ะเหมือนป.2 ป.3 ป.4 ป.5 แล้วก็มัธยมทีนี้ถ้าไปเข้าวอล์กเข้า
อบรมสัมมนาต่าง
ที่ ค่ะ ที่ฟาวซันทีรีสอร์ทที่อาจารย์ชนะพลชูถนอมมาทีมอินซีเขาว่า
ๆครับ
จะเป็นมหาลัยเศรษฐี
อืม
มหาลัยชีวิต
ครับ
ฉันก็ตื่นเต้นอยากไปจังตอนแรกๆก็คิด คงจะมีแต่เศรษฐีถือกระเป๋าเกมบอลไปเราคงไม่คือหรอกนะอาจารย์
<laughs> เออครับมหาลัยเศรษฐีนี่นะ
ทีนี้ค่ะมหาลัยเศรษฐี ทีนี้แม่ทีมก็ว่ามันไม่เป็นแบบนั้นเขาจะสอนให้เราเป็นเศรษฐี
อืม
ฉันก็เลยไปเอารถปิกอัพตัวเองไปอาจารย์ก็เขาบอกว่าไม่ให้ชวนคนใกล้ตัวก่อนก็ชวนแฟนมาเลยค่ะอาจารย์
ครับ ครับ
ชวนแฟนมาชวนลูกชายมาก่อนค่ะมา 3 คนค่ะทีแรก
ครับ ครับ
ทีนี้ พอรอบสองทุก2 เดือนเขาจะมีอีก ฉันก็เริ่มแล้วทีนี้เริ่ม วางแผนและวางแผนในสมองแล้วว่า ลูกชายคนกลาง
ครับ
ยังไม่สอบบรรจุอะไรเลยก็ยังอยู่กรุงเทพอยู่นวนครอยู่อาจารย์
ครับ
ทีนี้ แม่จะมาโคราชที่ปากช่องแม่จะหลงทางให้มาหาแม่หน่อยท
อืมี่
ฟาวทันทีรีสอร์ทเขาก็ทำงานทำโออาจารย์ตอนเช้าเขาก็มาแบบงงๆงๆไม่รู้เรื่อง
อ่า ครับ
ฉันก็เอารถออกไปรับที่ถนนอาจารย์เขาเข้ามาเขาอยากให้เขาฟังอยากให้เขาเห็นโอกาสอาจารย์
ครับก็เลยกลายเป็นว่าเราเข้าที่ประชุมบ่อยๆและได้เอามาใช้ยังไงอะฮะ
ค่ะค่ะ ค่ะ คือเราไปงานวอล์กอาจารย์ชนะพลเข้าระบบ9 ขั้นตอนอาจารย์ฉันประทับใจ คิดถึงญาติพี่น้องคิดถึงลูกถึงหลานอยากให้เขาไปเป็นลูกน้องคนที่กรุงเทพอาจารย์อยากให้เขา
ครับ
มารู้ว่า 2 ถึง 5 ปีมันมีรายได้ 2 ถึง 5 ปีแล้วเราจะมีอิสรภาพด้านการเงินและเวลา
อืม ก็เลยเอาสิ่งที่เราไปเรียนรู้มาเล่าให้คนรอบๆตัวฟังก่อน
ฉัน ค่ะ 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 ค่ะประทับใจ
ญาติพี่น้องเพื่อนฝูงคนรู้จัก
ค่ะ ค่ะ
เล่าความประทับใจเป็นไงฮะผลตอบรับ
ค่ะ
จากคนรอบๆตัว
พอ ค่ะรอบๆตัวเขาก็บอกว่า พอเขา เป็นผู้บริโภคมันจะเยอะอาจารย์
ครับ
ค่ะ ผู้นำนี่มันก็จะ
มีน้อยหน่อย
10%ค่ะ
อ่า
ค่ะ
แต่ว่าผู้บริโภคชอบสินค้าเนี่ยมีเยอะ
ค่ะเยอะ
และแต่มันก็ต้องมี downline คือมีทีมของเราที่อยากทำธุรกิจบ้าง
ค่ะ ค่ะ
ถูกไหมครับแล้วเราสร้างทีมดูแลคนที่อยากทำธุรกิจนั้นยังไงฮะ
ค่ะ ก็ดูแล เวลา ก็เอาที่ประชุมขายที่ประชุมของอาจารย์ขายที่ประชุมให้เข้าไปฟังก่อนค่ะ
ครับ ครับ
ถ้าไม่ทำไม่เป็นไรให้ไปฟังก่อน
ครับ
ถ้าอยากใช้ มันจังบ่เสียเวลาแม่อาจารย์
อืม
เจ้าไปฟังซะก่อนมันจังบ่เสียเวลาว่าเจ้าสิเฮ็ดธุรกิจหรือเจ้าสิใช้สินค้าซื่อๆแม่อาจารย์
ไปฟังก่อน
ค่ะไปฟังก่อนค่ะ
เดี๋ยวค่อยว่ากัน สรุปแล้วทีมงานก็เลยจะเน้นที่ประชุมนี่แหละเป็นตัวสร้างทั้งสายสัมพันธ์ด้วยทั้งวิธีการด้วย
ค่ะ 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 ค่ะ
ถ้าเราเป็นคนที่ยังอธิบายได้ไม่ถนัด
ค่ะ
พาเขาไปกับเราไปฟังบรรยากาศในที่ประชุมจะช่วยแนะนำแนวคิดวิธีการต่างๆได้ดีนะครับท่านผู้ชมครับนี่ก็คือเทคนิคหนึ่งในการสร้างความสำเร็จให้กับทีมงานนะครับบางครั้งเราอาจจะไม่ต้องพูดทั้งหมดด้วยตัวของเราเอง
ค่ะค่ะ ค่ะ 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 ค่ะ
แต่เพียงแค่เราเป็นผู้นำพาเขาไปสู่ที่ประชุมมหาวิทยาลัยเศรษฐีที่ประชุมแห่งการเรียนรู้ก็จะทำให้ทีมงานมีโอกาสเติบโตขึ้นได้เดี๋ยวช่วงหน้าเราจะกลับมาคุยกันต่อกับพี่ปอนนะครับว่าแล้วความสุขความสำเร็จหลังจากที่ได้ทำธุรกิจกิฟฟารีนแล้วเป็นอย่างไรกันบ้างเดี๋ยวกลับมาพบกันครับ
ค่ะ มันเห็นหลายๆคนหลายๆครอบครัวอาจารย์ที่กลับมาบ้านแล้ว ก็เอาตู้เย็นเก่าๆกลับมาเครื่องซักผ้าอะไรเก่าๆกลับมาตัวเองก็แก่อาจารย์กลับมาแล้วเขาไม่จ้างต่ออาจารย์
อ่า อืม
อยากให้เขาได้เห็นคืออยากให้เขาเห็นไม้งามตอนขวนยังไม่บิ่นแม่อาจารย์อยากให้เขาเห็นตอนนั้นค่ะอาจารย์
อืม ครับครับ
อยากให้เขามาเห็นเหมือนเราเห็น